ท่านใดต้องการลดรายจ่ายค่าโปรมือถือ หรือต้องการสร้างรายได้เสริม ฟังทางนี้ครับ ผมมีโปรเดือนละ 225 บาท โทรฟรีทุกเครือข่ายตลอด 24 ชั่วโมง เน็ตแรงสุดไม่อั้นไม่ลดสปีดมาแนะนำครับ ไม่ต้องจ่ายแพงเพื่อเน็ตที่แรงอีกต่อไป ดูหนังฟังเพลง เล่นเกมไม่มีสะดุดครับ ไม่ต้องคอยปิดเน็ต ไม่ต้องคอยขอ Wi-Fi ตามร้านกาแฟอีกต่อไป โปรนี้เป็นของบริษัทค่ายยักษ์ใหญ่ ที่ให้เฉพาะสมาชิกของบริษัท Top Up Tourist ใช้เท่านั้นนะครับ ดังนั้นผู้ที่จะใช้โปรนี้ต้องเป็นสมาชิกของบริษัท Top Up Tourist โดยการซื้อลิขสิทธิ์แพลตฟอร์ม ITS ค่าลิขสิทธิ์เพียง 1,313 บาท เมื่อรวมค่าโปรรายเดือน 225 บาท ค่าซิม 30 บาท และค่าส่งอีก 40 บาท ก็จะเป็น 1,608 บาท เดือนต่อๆไปจ่ายเฉพาะโปร 225 บาท ใช้ไปสบายๆ 30 วัน ก่อนรู้จักกับบริษัท Top Up Tourist ผมใช้โปรเดือนละ 499 บาท แต่บางเดือนถูกเรียกเก็บเกือบ1,000 บาทเลยนะครับมีหนำซ้ำปลายเดือนเน็ตยังหมุนติ้วติ้วติ้วอีก ลองมาคิดว่าถ้าผมจ่ายเดือนละ 500 บาท 1 ปีผมจะต้องจ่ายถึง 6,000 บาท มาเจอโปรของบริษัท Top Up Tourist ประหยัดไปได้มากเลยครับ ถ้าท่านได้ใช้โปรดีๆถูกๆแบบนี้ ท่านจะไปบอกเพื่อนๆของท่านไหมครับ และถ้าเพื่อนของท่านสนใจ ก็ต้องเป็นสมาชิกของบริษัท Top Up Tourist ก่อน โดยการซื้อลิขสิทธิ์แพลตฟอร์ม ITS จากท่านนั่นแหละครับ เพราะท่านเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ร่วมกับบริษัท เมื่อเพื่อนของท่านซื้อลิขสิทธิ์พร้อมโปร รวม 1,608 บาท ท่านจะได้ค่าขายลิขสิทธิ์ 200 บาท โดยจะขายวันละกี่คนก็ได้ไม่จำกัดจำนวน และขายได้ตลอดไป ถ้าขายได้เพียงเดือนละ1คน ก็เกือบได้ใช้โปรมือถือฟรีแล้วนะครับ สิ่งดีๆ และสิทธิประโยชน์จากการเป็นสมาชิกของบริษัท Top Up Tourist ไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เมื่อซื้อลิขสิทธิ์แล้ว ท่านจะได้พอร์ตรับรายได้มาด้วย เจ้าพอร์ตนี้จะทำหน้าที่รับค่าขายลิขสิทธิ์ และรับคะแนนของแต่ละพอร์ตที่ท่านขายลิขสิทธิ์ไป เก็บไว้ให้ท่านด้วยครับ เพราะในแต่ละพอร์ตที่ท่านขายไปนั้น จะมีคะแนนติดมาด้วย 800 คะแนน ท่านจะนำไปไว้ในฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของพอร์ตของท่านก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีคะแนนทั้งสองฝั่ง ระบบจะคำนวณรายได้ให้ท่าน 20% ของคะแนนในฝั่งอ่อน ยกตัวอย่างมีคนต้องการใช้โปรแบบท่าน 3 คน ท่านนำไปไว้ในฝั่งซ้าย 2 คน ฝั่งขวา 1 คน ระบบจะคำนวณคะแนนในฝั่งอ่อนคือ 800 คะแนน คูณด้วย 20%ออกมาเป็นรายได้ให้ท่าน 160 บาท ส่วนคะแนนในฝั่งแข็งถูกนำไปคำนวณแล้ว 800 คะแนน คงเหลือ 800 คะแนน ระบบจะเก็บไว้เพื่อรอคะแนนที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ในฝั่งตรงข้าม เพื่อคำนวณรายได้ให้ท่านต่อไป โดยไม่มีการตัดทิ้ง คะแนนที่นำมาคำนวณนี้ แม้ท่านจะไม่ได้ขายลิขสิทธิ์เอง เมื่อผู้ที่ซื้อลิขสิทธิ์จากท่านนำไปขายต่อๆกันไป ก็จะมีคะแนนขึ้นมาให้ท่านด้วย โดยไม่จำกัดชั้นลึก แต่จำกัดว่าไม่เกินวันละ 25,000 คะแนน เมื่อคูณกับ 20% ก็จะไม่เกินวันละ 5,000 บาทนั่นเอง นอกจากนี้ในแพลตฟอร์ม ITS จะมีระบบอีคอมเมิร์ซที่เรียกว่าระบบ Shop and Pay เหมือน Marketplace หรือตลาดออนไลน์ทั่วๆไป แต่หากสมาชิกของบริษัท Top Up Tourist จับจ่ายใช้สอยสินค้าหรือบริการ ผ่านระบบ Shop and Pay ก็จะได้รับส่วนลดกลับคืนมาเป็นรายได้ด้วยนะครับ นอกจากจะได้รับส่วนลดจากการจับจ่ายใช้สอยส่วนตัวแล้ว ท่านยังได้รับส่วนแบ่งจากส่วนลดของสมาชิกในเครือข่ายของท่าน ที่เกิดจากการที่ท่านแนะนำเอง หรือแนะนำต่อๆกันไปอีกด้วยครับ รายได้ในข้อนี้ไม่จำกัดทั้งรายได้และจำนวนสมาชิก แต่จำกัดเพียง 9 ชั้นลึกตามลำดับการแนะนำ เช่น เริ่มจากท่านนับเป็นชั้นที่ 1 ท่านแนะนำ10 คน ท่านก็จะมีสมาชิกในชั้นลูก 10 คน ลูกแนะนำอีกคนละ 10 คน ท่านก็จะมีสมาชิกในชั้นหลาน 100 คน ไปเรื่อยๆ แบบนี้ครับ จาก 10 เป็นร้อย จากร้อยเป็นพัน จากพันเป็นหมื่น จากหมื่นเป็นแสน ท่านใช้โปรมือถือเดือนละ 225 บาท ท่านจะได้รับส่วนลดกลับคืนมา 1 บาท หากในเครือข่ายของท่านมีสมาชิก 10,000 คน ทุกคนใช้โปรมือถือและต่อโปรทุกเดือน ท่านก็จะได้รับส่วนแบ่งจากส่วนลดอีกคนละ 1 บาท เป็นจำนวน 10,000 บาททุกเดือนครับ นี่แค่ยกตัวอย่างว่ามีสมาชิกในเครือข่ายเพียง 10,000 คน และคำนวณรายได้จากการใช้โปรมือถือเพียงอย่างเดียว เรายังมีรายได้ถึง 10,000 บาท ซึ่งความจริงแล้ว รายได้ของท่านจะเกิดจากทุกธุรกรรมที่สมาชิกในเครือข่ายของท่านทำผ่านระบบ Shop and Pay นะครับ และท่านยังสามารถนำพอร์ตรับรายได้ แนะนำสินค้า ร้านค้า หรือบริการ เข้าร่วมในระบบ Shop and Pay ได้ฟรีครับ โดยท่านจะได้ส่วนแบ่งจากส่วนลดจากทุกการขายของร้านค้านั้นๆ โดยที่ท่านไม่ต้องขายเองด้วยครับ ที่กล่าวมาเป็นเพียงภาพเล็กๆสำหรับผู้ที่ต้องการใช้โปรมือถือเพียงอย่างเดียวนะครับ จึงแนะนำให้ซื้อลิขสิทธิ์ที่มีพอร์ตรับรายได้เพียงพอร์ตเดียว ลงทุนเพียง 1,608 บาท ได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย มีรายได้เป็นหมื่นเป็นแสน ถ้ามีพอร์ตรับรายได้หลายๆ พอร์ตล่ะครับ อะไรจะเกิดขึ้น บริษัทท็อปอัพทูริสจัดขนาดธุรกิจไว้ 4 ขนาดครับ โดยมีขนาดที่มีพอร์ตรับรายได้ 1 พอร์ต 3 พอร์ต 7 พอร์ต และ 15 พอร์ตครับ ท่านสามารถเลือกซื้อขนาดธุรกิจได้เพียงครั้งเดียว ก่อนตัดสินใจเลือกซื้อ โปรดศึกษาและปรึกษาผู้ที่แนะนำท่านก่อนนะครับสำหรับผู้ที่ต้องการทำเป็นธุรกิจ สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้อีกทางหนึ่งเข้าสู่ครอบครัว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมจากผู้ที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านได้เลยครับ สวัสดีครับ